รูปก่อน
ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรนะคะเซ็นทรัลพาร์ค
ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพาร์ค
เซ็นทรัลพาร์คไม่ใช่อเมริกานะที่ที่
ที่โนค่ะที่ซองโดค่ะ
ซองโดค่ะเลิศไหมนี่หิมะค่ะหิมะ
เราดู ท่องเที่ยวของเรา
ทำไมฉันเหมือนฝรั่งเนี่ย งงตัวเอง โอ้โหหิมะหิมะ หนาตึ๊บเลยว่ะ
ใช่
ซองโดซองโด โอ้ยเสื้อพี่ อู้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 ลื่นลื่นลื่นโอ้โอ้หิมะหิมะ โอ้โหนี่เราอยู่เกาหลีนะเนี่ย นึกว่าอยู่ที่ไหน
ได้เลยค่ะ